แต่มันจะมีอีกเรื่องฮะ เอ๊ะ และยิงไปเนี่ย มันโดนไม่โดน
อ๋ออ๋อคือเราเรายิงตอบโต้จริงนะ
เมื่อกี้ เออเมื่อกี้ตายไม่ตาย
อ่า
แต่โดนหรือไม่โดนเพราะเพราะเรายิงจริงอยู่แล้ว
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่ากองทัพภาคที่สองเราแถลงข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ยอมรับว่ายิงจริง
อืม
แต่ไม่ใช่ยิงก่อน กัมพูชายิงมาเราเลยต้องยิงโต้ ตามกฎของการปะทะนะครับที่ให้มัน อยู่ในระดับเดียวกัน ทีนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องพูดกันด้วยวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่าวิถีกระสุนที่ยิงไปกับจุดที่มีคนเจ็บเนี่ย เดี๋ยวจะพามาจับพิรุธพร้อมๆกันว่ามันจะเป็นไปแบบนั้นไหมอย่าเพิ่งเชื่อผมนะอย่าเพิ่งเชื่อ แต่ดูข้อมูลพร้อมกัน ข้อแรกฮะวิถีกระสุน จุดที่ทหารกัมพูชารัวยิงใส่ไทยสามสิบนัด อยู่ด้านขวาฮะล่างขวา คุณผู้ชมเห็นไหมล่างขวานะกลมๆสีแดงสองจุด เนี่ยคือจุดที่เขายิงใส่เรา สามสิบนัดบ้านหนองย่าแก้ว นะฮะกัมพูชาอยู่ด้านบนเราอยู่ข้างล่าง แล้วเขาเนี่ยอยู่ตรงแอบอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ สองต้น หลังโดนยิงถล่มเสร็จ อ่านี่นี่จุดจุดนี้นะฮะ
ซุ่มอยู่ใช่ไหม
อ่ะขอกลับมาแผนที่เดิม
อืม
หลังโดนยิงถล่มเสร็จเราเลยยิงโต้ เห็นจุดประสีเหลืองไหมฮะตึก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 ด้านขวาล่างไปตรงวงกลมอ่ะนั่นคือเรายิงสวนไปฮะ
วิถีวิถีกระสุน
ปะสีเหลืองเนี่ยคือเรายิงเข้าไปใส่วงกลมตรงนั้น นะครับเพราะเขายิงมาจากวงกลม เราก็เลยเอาสีเหลืองเอาปืนยิงใส่ตรงวงกลม ทีนี้เนี่ย ยิงอยู่ด้านขวา แต่คุณผู้ชมดูซ้ายด้านบนสีส้ม มันเป็นภาพของการลำเลียงคน บาดเจ็บมาเพียบเลยฮะทั้งคลิปวิดีโอภาพนิ่งอันนี้ยืนยันด้วยภาพ Google Earth ว่าเขาลำเลียงกันอยู่ตรงนั้น เห็นสนนแนวเส้นด้านซ้ายไหมฮะที่สีส้มวงกลมเนี่ย เหมือนเขาต้องการจะบอกว่าเราอ่ะยิงตรงด้านซ้าย แล้วไปโดนชาวบ้าน ชาวบ้านเพราะตรงนั้นเป็นชุมชนฮะ
อืม
โดนชาวบ้านเสร็จรีบอพยพ ขึ้นมอไซค์ขึ้นรถเก๋งเพื่อไปโรงพยาบาล แต่ข้อเท็จจริงคือคุณยิงด้านขวา คุณยิงด้านขวาเรายิงสวนด้านขวา แต่ชาวบ้านทำไมไปเจ็บด้านซ้าย นะเพราะ ภาพที่เขานำเสนอมาคือโดนยิงตรงด้านซ้าย จุดตรงแนวเส้นถนนตรงใกล้ๆวงกลมสีส้มตรงนั้น แล้วก็อ้างว่า มีตายไปหนึ่งเจ็บไปสาม นะและที่สำคัญเนี่ย มันคนละทิศ และที่กัมพูชายิงใส่ทหารไทยเนี่ยมันร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้น คือมันอยู่ใกล้กันมากฮะเนี่ยฮะ
อืม
มันใกล้กันมากมันเห็น
แล้วพลเรือนก็ไม่มีตรงนั้นด้วย
คือมันไม่ใช่ว่าโอ้โหยิงเป็นกิโลแล้วเราแบบเฮ้ยมันจุดไหนวะงั้นเรายิงด้านขวาแล้วกันไม่ใช่ นะฮะ
อันนี้ฐานทหารเขมรนี่
เนี่ย
อ่านี่ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยฐานทหารนะ
หลัง หลังต้นไม้เนี่ย
เพราะพลเรือนจะไปอยู่ตรงนั้นเหรอมันเป็นแต่ฐานทหาร
คือมันอยู่ใกล้กันมากจนเรารู้ ว่ามันอยู่ทิศนี้เราก็ยิงไปทิศนั้นนะฮะ แล้วทำไมถึงไปเจ็บในทิศด้านซ้ายตามภาพเมื่อสักครู่ อันนี้ข้อสังเกตแรกนะ ข้อสังเกตแรกว่าไม่ใช่ว่าตายไม่ตายนะอันนี้โดนไม่โดนเลยด้วยซ้ำที่เรายิงไปนะครับ ทีนี้ ถ้าเราย้อนไปเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ คุณพัฒนัน กองบรรณาธิการของเข้มข่าวค่ำของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปจุดแถวนั้นเลยฮะบ้านหนองย่าแก้ว เดินไปทางไอ้ขวามือเมื่อกี้หลังต้นไม้ก็คือจุดนี้แหละฮะที่เชื่อว่าทหารกัมพูชาเนี่ยยิงใส่ ทหารไทยณวันนั้นนะปลายกันยายน มีทหารกัมพูชาปลอมตัวเป็นชาวบ้าน มายืนถ่ายคลิปสื่อมวลชนไทยบริเวณนั้น ใกล้ๆจุดที่ทหารกัมพูชาอยู่เนี่ยก็มีกระต๊อบมีเพิงพักของทหารกัมพูชา มาสอดแนมความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทย ด้านหลังจุดที่ทหารกัมพูชายิงใส่ไทยก็มีเพิงพักมุงด้วยเต็นท์สีน้ำเงินเป็นทหารกัมพูชาเขา standby อยู่ ดังนั้นจุดเนี้ย ขอกลับมาแผนผังเหมือนเดิม จุด ที่เขายิงใส่เราไอ้วงกลมแดงมันไม่มีชาวบ้านฮะ มีแต่ทหารมีแต่ทหารกัมพูชาอยู่ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ชาวบ้านจะมาอยู่ตรงนี้เพราะทหารเขาอยู่ตรงนั้นเขา standby ซุ่ม มีเต็นท์มีเพิงพักทหาร ชาวบ้านจะอยู่ด้านซ้ายแนวถนนตรงนั้น ที่เราเห็นมีรถบัสมี พระมีเด็กคนแก่ที่ ชอบนั่งรถบัสแล้วมาลงแล้วมาประท้วงประท้วงกันเนี่ยก็จะอยู่แนวตรงนี้ซะเยอะ นะครับ ทีนี้ฮะ มาอีกหนึ่งเหตุผล เมื่อกี้เราพูดไปเรื่องอาวุธปืน อาร์ พี ดี ไปแล้ว เราก็ยืนยันว่าเราไม่เคยเอามาประจำการ ปืนกล อาร์ พี ดี ของรัสเซียของโซเวียตเนี่ยมันไม่มีจริงๆพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศเปิดเผยกับ พี พี ที วี ว่าทหารหน้าแนวที่ยิงตอบโต้กัมพูชาเมื่อวานนี้ เราใช้ปืนที่เรียกว่าปืนทาโว ปืนทาโว ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร แต่เมื่อเทียบกับบาดแผล ที่กัมพูชาอ้างว่าถูกไทยยิงใส่ ที่มันมีภาพนิ่งนะว่าเขานอนเจ็บๆที่ขาอะไรเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าคุณโดนด้วยกระสุนไทยจริงๆนะของไทยทาโวเนี่ย และระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย มันมีแค่สองอย่างเท่านั้นนะตาย กับสาหัสไปเลยฮะ คือกระสุนขนาดนี้ขออภัยนะยิงโดนทีนี่แทบขาขาด คือมันทะลุแบบโอ้โหแผลมันจะทะลุทะลวงมาก มันใหญ่และฉกรรจ์กว่านี้มากอันนี้มันรูนิดเดียว นะครับ ส่วนต้นมะละกอ ที่เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมมีรูกระสุนจากทหารไทยนี่นี่นี่ภาพเนี้ยต้นมะละกอเป็นรูกระสุน บอกถ้าพาโวจริงนะ ถ้าเป็นกระสุนของเราจริงเนี่ย ต้นไม้แตกไปแล้วฮะ หักไปแล้ว เพราะ ประสิทธิภาพความร้ายแรงมันมันหนักกว่านี้เยอะ ขณะเดียวกันฮะ เราเอา ภาพนิ่ง นะครับของผู้บาดเจ็บของคนกัมพูชาเนี่ยไปให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลแห่งหนึ่งดูตรวจสอบดู บอกว่าเอ๊ะ แผลนี้เป็นยังไงครับ เป็นไปได้ไหม จะโดนด้วยปืนกล อาร์ พี ดี เนี่ย คุณหมอนิติเวชโรงพยาบาลแห่งนี้ที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ย ท่านบอกว่าดูแล้วรูกระสุนมันน่าจะเป็นปืนลูกโดด ชนิดความเร็วสูง แต่ยังบอกไม่ได้ว่าใช้ปืนรุ่นไหนยิง ปืนลูกโดดคืออะไร คือกระสุนปืนลูกซองที่มีหัวกระสุนเม็ดเดียว ปกติกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัดเนี่ย จะมีหนึ่งเม็ดเก้าเม็ดเจ็ดสิบเม็ดหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดอะไรก็ว่ากันไป แล้วเป็นลูกปลายยิงหนึ่งนัดปุ๊บแตกกระจายตามจำนวนเม็ดที่มีแต่ลูกโดดเนี่ยตามชื่อเลยโดดโดดมีเม็ดเดียว ยิงปุ๊บปุ้ง ออกมาเม็ดเดียว เนี่ย มันคล้ายๆกับแบบนั้น ที่น่าสนใจคือแพทย์นิติเวชท่านนี้บอกว่าจากภาพที่สื่อกัมพูชาเผยแพร่ ชายคนนี้ฮะ ลายขาวดำหัวเกรียนใส่หมวก ถ้าดูแผลเขาเนี่ย มันเป็นแผล ยิงจากข้างหลังทะลุข้างหน้า เขาโดนที่ขานะต้นขา มันเป็นเข้าข้างหลังและทะลุขาหน้า หมายความว่าไง ก็น่าตั้งข้อสังเกตว่า เฮ้ยถ้าเรายิงไปเนี่ย มันควรจะเป็นหน้าออกหลังหรือเปล่า แต่นี่ถ้าเป็นทำไมเป็นหลังออกหน้า แต่เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตบางทีเขาอาจจะหันหลังอยู่พอดีก็ได้ อันนี้พูดข้อมูลเผื่อกันเอาไว้ก่อน นะฮะ อันนี้เป็นข้อสังเกตเรื่องเกี่ยวกับกระสุนโดนไหม โดนจริงไหมวิถีมันไม่น่าใช่นะ ปืนก็ไม่น่าใช่นะชนิดที่ใช้นะครับ ทีนี้ไปคุยกับคุณสุนัยผาสุขที่ปรึกษาองค์กร Human Rights Watch ประจำประเทศไทย ให้สัมภาษณ์ในรายการคุยข้ามช็อตวันนี้นะครับ พูดถึงยอดผู้บาดเจ็บเสียชีวิตตามรายงานของกัมพูชา คุณสุนัยเนี่ยบอกว่าตนเนี่ยโทรไปสอบถาม เอ โอ ที ฝั่งกัมพูชาเลยนะที่วันนี้เขาไปเยี่ยม ผู้บาดเจ็บในห้อง ไอ ซี ยู ที่ไปสังเกตการณ์ ปรากฏว่ายอดผู้บาดเจ็บก็เป็นไปตามรายงานก็คือเจ็บสาม แต่เขายังยืนยันว่ายังมีตายหนึ่งฮะ ตายหนึ่งถูกกระสุนปืน แต่สิ่งที่ต้องถามต่อไปก็คือ เอ โอ ที ยังไม่ได้ข้อมูลเลยก็คือเรื่องของรายงานการชันสูตรศพ หรือว่าคุณได้เห็นบาดแผลของผู้บาดเจ็บแล้วหรือไม่ ว่ามันเป็นบาดแผลจากกระสุนปืนชนิดอะไรขนาดเท่าไหร่ มันพันเรียบร้อยแล้วไงฮะ อาจเทียบเคียงได้ว่าเป็นของไทยจริงหรือเปล่า ตามข่าวที่ออกมาเป็นปืนกล อาร์ พี ดี ก็เป็นสื่อกัมพูชาพูดมาฝ่ายเดียว นะครับยังไม่ใช่ข้อมูลของทางการกัมพูชา ก็เดี๋ยวคงจะต้องดูฮะ
อืม
นี่เราว่าด้วยเรื่องกระสุนนะครับ ว่าเป็นแบบนั้นจริงไหมวิถีจะโดนจริงหรือเปล่า
อืมอันนี้ว่าด้วยเรื่องของวิถีนะ
นี่